บทที่ 3266 ด้วยวิธีนี้โอกาสในการเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ในครั้งนี้ก็มีมากขึ้น ในเวลานี้ผู้อาวุโสและหลานสาวตระกูลซ่งรวมทั้งพ่อและลูกสาวของตระกูลอิโตะเดินมาหาเย่เฉินด้วยกัน ผู้อาวุโสซ่งเป็นคนแรกที่พูดว่า คุณเย่ ฉันได้ยินมาว่าคุณกำลังมีปัญหาฉันจึงเข้าร่วมตระกูลอิโตะเพื่อมาช่วยคุณ อิโตะยูฮิโกะยังกล่าวอีกว่า คุณเย่ นินจาชั้นนำมากกว่า 100 คนจาก 4 ตระกูลหลักในญี่ปุ่นอยู่ที่นี่แล้ว ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครหน้าไหน ทุกคนจะต่อสู้อย่างสุดกำลัง เพื่อไม่ให้กระทบจิตใจของทหารก่อนออกรบ อิโตะยูฮิโกะไม่กล้าพูดถึงคำสามคำ ว่าหลงเตี้ยน เลยสักนิดเพราะเขากลัวว่านินจาทั้งหลายจะปิ๊กบ้านหนีไปหมด เมื่อคำเหล่านี้หลุดออกมาเกือบทุกคนในตระกูลเย่ทั้งตกใจทั้งตื่นเต้น พวกเขานึกไม่ถึงว่าทาเคฮิโกะอิโตะที่ขาพิการไปไหนมาไหนไม่สะดวกจะยังสามารถบินมาที่หัวเซี่ยโดยเฉพาะเพื่อมาช่วยเย่เฉิน ที่สำคัญเขายังนำนินจาที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นมาด้วย พวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของนินจาญี่ปุ่น และโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาก็คล้ายกับนักศิลปะการต่อสู้ในประเทศ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ทราบว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของนินจาญี่ปุ่นเหล่านี้เทียบเท่ากับนักรบ 2-3 ดาวหรือเปล่า แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือนินจาเหล่านี้แต่ละคนถือได้ว่าเป็นนักศิลปะการต่อสู้ ความแข็งแกร่งของนินจามากกว่า 100 คนแม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับวังมังกรแต่ก็ไม่ควรมองข้าม บางทีพวกเขาอาจสามารถต่อสู้พลิกกลับได้จริงๆ แต่ทว่าตระกูลเย่ที่นี่ไม่มีญาติพี่น้องใดๆเลยเหรอ นอกเหนือจากนั้นยังมีซูรัวลี่ปรมาจารย์ที่หายไปนาน เธอสามารถทำลายตระกูลมัตสึโมโตะในญี่ปุ่นได้ และความแข็งแกร่งของเธอไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน ร่วมกับคนเกือบ 100 คนจากตระกูลซ่งในจินหลิงอีกจุดแข็งเช่นนี้ช่างเหลือเชื่อ ในเวลานี้นานาโกะมองมาที่เย่เฉินดวงตาของเธอดูเสน่หา น้ำเสียงของเธอดูแน่วแน่พลางกล่าวว่าเฉินคุง นานาโกะก็พร้อมที่จะต่อสู้ร่วมกับทุกคน ไม่ว่าใครก็ตามที่มาสร้างปัญหาให้คุณในวันนี้ พวกเราจะไม่ยอมโดยเด็ดขาด เย่เฟิงรู้สึกอึดอัดมากเมื่อเห็นสิ่งนี้ ทั้งสาปแช่งภายในใจ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไอ้เวรเย่เฉินทำไมช่างยอดเยี่ยมเสียนี่กระไร แม้แต่ยามาโตะนาเดชิโกะที่รู้จักกันดี ในนามความงามระดับสมบัติของชาติในญี่ปุ่นก็ยังล้วนเต็มไปด้วยความรักต่อเย่เฉิน ไอ้นี่มันทำได้ยังไง เย่หาวก็ทรุดตัวลงพลางร้องไห้ในใจ บัดซบ ฉันโตมาจนป่านนี้ ฉันไม่เคยเห็นหญิงใดสวยงามไร้ที่ติมากมายขนาดนี้มาก่อน ทำไม เย่หาวคนนี้ถึงไม่มีโอกาสเช่นนี้บ้างวะ ถ้าสาวงามจะเยอะขนาดนั้นแกแบ่งให้ฉันสักคนจะได้ไหม สมาชิกครอบครัวที่เหลือของตระกูลเย่ต่างก็ตกใจกับทัศนคติของนานาโกะอิโตะ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจมากที่สุดคือเครือข่ายที่เหลือเชื่อของเย่เฉิน ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าเย่เฉินที่เพิ่งได้รับตี้หาวกรุ๊ปและเงินสด10,000 ล้านจากผู้อาวุโสเย่คงไม่มีอะไรมากไปกว่าขยะคนหนึ่งเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วใครจะไปคิดว่าเมื่อตระกูลเย่ประสบปัญหาวิกฤตแม้แต่ญาติพี่น้องแท้ๆที่มาร่วมงานบูชาบรรพบุรุษจะทอดทิ้งพวกเขาทั้งหมด ส่วนผู้คนจำนวนมากที่มาช่วยตระกูลเย่ในวันนี้จะมาเพราะใบหน้าของเย่เฉินเท่านั้น ในบรรดาคนทั้งหมดไม่เพียงแต่ตระกูลอันดับหนึ่งในจินหลิงเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงตระกูลเหอซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีหนึ่งในสี่ตระกูลด้านศิลปะการต่อสู้ของประเทศ อีกทั้งตระกูลกู่ของย่านฮงมีทรัพย์สินแห่งความมั่งคั่งนับล้านล้าน ไม่เว้นแม้แต่สะใภ้กับคุณหนูตระกูลซูเท่านั้น แต่ที่เหลือเชื่อที่สุดคือแม้แต่ตระกูลอิโตะ ตระกูลอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นก็ยังพาคนจำนวนมากมาที่นี่ เมื่อมองดูตระกูลเย่อีกครั้งญาติญาติทุกคนก็หนีไปหมด แม้แต่เพื่อนเพื่อนชนชั้นสูงในเยนชิงไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะมาให้เห็น ความสัมพันธ์แบบแย่ๆแบบขยะของตระกูลเย่ช่างไร้ค่าจริงๆ เมื่ออยู่ต่อหน้าเย่เฉินก็ไม่มีค่าแม้แต่จะกล่าวถึง เย่จงชวนนึกไม่ถึงจริงๆว่าเย่เฉินจะสามารถจัดการเครือข่ายที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ด้วยตัวเอง และยังมีคนมากมายที่เต็มใจยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเขา บทที่ 3267 สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้เย่จงชวนรู้สึกตกใจเท่านั้นแต่ยังรู้สึกละอายใจอย่างมาก น่าเสียดายจริงๆที่ฉันรู้จักเพื่อนมากมายมาหลายปี แต่ฉันนึกไม่ถึงว่าในช่วงเวลาวิกฤตจะไม่มีใครโผล่หัวมาสักคน เมื่อเทียบกับเย่เฉินแล้วความนิยมของตัวเองนั้นแย่มาก ขณะนี้ในหัวใจของเย่เฉินก็ค่อนข้างเกรงใจจริงๆ จากนั้นเขาก็ขยับตัวแล้วพูดกับนานาโกะและซ่งหวั่นถิงว่าทุกคนครับมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ผมนึกไม่ถึงว่าพวกคุณจะมาถึงที่นี่จนสุดทาง นี่ ผมต้องขอโทษจริงๆที่ทำให้พวกคุณลำบาก ซ่งหวั่นถิงรีบพูด อาจารย์เย่คะ พวกเราได้รับความกรุณามากมายจากท่านมาโดยตลอด เมื่อท่านตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ เราจะนิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไร เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถาม พวกคุณเดาตัวตนของผมออกได้อย่างไร เครดิตของใครเอ่ย ซ่งหวั่นถิงแลบลิ้นพลางชี้ไปที่นานาโกะอิโตะแล้วพูดว่า นานาโกะเดาค่ะ แต่ในตอนแรกมันเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น ต่อมาหลังจากที่ได้รับการยืนยันจากบางสิ่งแล้วพวกเราจึงรีบมา ทันใดนั้นเย่เฉินก็พลันกลับมารู้สึกตัวและโพล่งออกมา ที่คุณโทรหาผมเมื่อวานนี้ก็แสดงว่าเพื่อการยืนยันว่าผมอยู่ที่เยนชิงถูกต้องไหมครับ ซ่งหวั่นถิงพูดอย่างเขินอาย ใช่แล้ว อาจารย์เย่อย่าโกรธเลยนะหวั่นถิงไม่ได้ตั้งใจจะทดสอบคุณ แค่เพียงกระตือรือร้นอยากรู้ตัวตนของคุณมากเกินไปเท่านั้น นานาโกะอิโตะที่อยู่ข้างๆเธอก็รู้สึกละอายใจพลางรีบพูดเบาๆว่าเฉินคุงอย่าตำหนิพี่สาวหวันถิงเลยนะทั้งหมดนี้เป็นความคิดของนานาโกะเองก็เลยบอกให้พี่หวันถิงทำสิ่งนี้ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจังผมจะโทษพวกคุณได้อย่างไร ทุกคนอุตส่าห์มาไกลเพราะผมจะต้องขอบคุณพวกคุณถึงจะถูกต้อง อิโตะนานาโกะพลันถอนหายใจด้วยความโล่งอกและถามอย่างรวดเร็วเฉินคุงคุณแน่ใจแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องในวันนี้ เย่เฉินพยักหน้าหัวเราะพลางกล่าวว่าแน่นอน ผมเย่เฉินหากสิ่งไหนที่ไม่แน่นอนผมจะไม่พูดออกมาเด็ดขาด ด้วยคำพูดนั้นเย่เฉินก็พลันมองดูนินจาญี่ปุ่นที่ยืนอยู่ในแถวไม่ไกลนักหลังพวกเธอและมองดูบอดี้การ์ดของตระกูลซ่งถอนหายใจพลางกล่าวว่านานาโกะคราวหน้าอย่าไปรบกวนท่านนินจาทั้งหลายเหล่านี้อีกนะหวั่นถิงคุณก็เหมือนกันเอาเป็นว่าพวกคุณทั้งหมดคอยดูอยู่ข้างหลังผมเงียบๆก็แล้วกัน ซ่งหวั่นถิงอดไม่ได้ที่จะพูดว่าอาจารย์เย่ คุณกำลังคิดจะทำอะไร เย่เฉินยิ้มอย่างแผ่วเบาถ้าหากคนอย่างผมเรียกคนมาเพื่อช่วยจัดการกับทหารวังมังกรผมจะมีค่าคู่ควรกับคำว่าอาจารย์เย่อยู่อีกหรือ ในเวลานี้สมาชิกตระกูลเย่ก็พลันส่ายหัวหมดปัญญาพวกเขาไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนได้อีกแล้ว เย่เฟิงเย่หาวและคนอื่นๆยิ่งสูญเสียความปรารถนาพวกเขาหมดปัญญาที่จะถอนหายใจ ดูเหมือนว่าเย่เฉิน คงจะเสแสร้งแกล้งทำเป็นอยู่แบบนี้แหละฉันว่าในโลกนี้ไม่มีอีกแล้วคนแบบนี้ วังมังกรคืออะไร น้ำเสียงราวกับว่าวังมังกรไม่ใช่องค์กรทหารรับจ้างชั้นยอดซะงั้น แต่เป็นเด็กตัวเล็กๆอายุเพียง3 ขวบ เย่จงชวนมีอาการชาที่หนังศีรษะอีกด้วยเขากลัวจริงๆว่าผู้ช่วยที่มาพบเย่เฉินเขาจะไม่ช่วยอะไรเลยเมื่อเกิดเหตุการณ์ดังนั้นหัวใจที่ผ่อนคลายก็กลับเป็นรู้สึกไม่สบายใจอีกครั้ง
แปลและเรียบเรียงโดยแอดมินช่องนานาสาระ
เช้านี้เวลา 7:40
by GF Army
บนถนนที่เชิงเขาสู่ภูเขาเย่หลิงคนที่อยู่ข้างบนทั้งหมดสามารถมองเห็นขบวนแห่ศพนี้ได้ ขบวนนี้มีประมาณ100 คนแต่ละคนสวมชุดลูกกตัญญูสีขาวใส่กางเกงทหารรองเท้าคอมแบทและ8คนที่นำขบวนมีโลงศพ2ใบทั้งขบวนกำลังรีบไปที่ภูเขาเย่หลิง เมื่อเย่เฉินเห็นฉากนี้เขาก็ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย ว่านโพจุนว่านโพจุนในที่สุดแกก็มา บทที่ 3268 ขบวนแห่ศพ100คนเคลื่อนตัวเร็วมาก แม้ว่าจะมี2ทีมข้างหน้าที่แบกโลงศพทั้งสองความเร็วของการเดินขบวนก็เท่ากับการเดินขบวนทั่วไป และคนกลุ่มนี้ทั้งหมดสวมรองเท้าคอมแบทแบบเดียวกันเมื่อพวกเขาตบเท้าบนพื้นคอนกรีตที่พร้อมเพรียงอย่างสม่ำเสมอทำให้เสียงดังก้องไปทั่วเขาเป็นจังหวะน่าเกรงขามมาก ในบรรดาทีมนั้นมีเพียงคนเดียวที่ไม่เข้าพวกถ้าในกรณีคำศัพท์ทางการทหารเขาเรียกว่าพวกกะเลวกะลาด คนประเภทนี้จะถูกจำหน่ายออกไปเป็นฝ่ายบริการ จะไม่สามารถมาร่วมทีมเป็นกองร้อยพร้อมรบได้เพราะถ้าหนึ่งคนที่ทำผิดพลาดนั่นหมายถึงหายนะทั้งทีม บุคคลนั้นในที่นี้คือชายชราคนหนึ่งที่เดินเร็วไปกับทีม ในเวลานี้เขาหมดแรงไปแล้ว แต่ชายหนุ่มข้างๆไม่ยอมให้โอกาสเขาหยุดหายใจ กลับเร่งเร้าให้เดินเร็วต่อไปบางคนถึงกับคว้าเสื้อป่านอย่างรวดเร็วตอนที่เขากำลังจะล้มพร้อมบังคับเขาให้ก้าวไปข้างหน้า ชายชราคนนี้คือซูเฉิงเฟิง ในเวลานี้ที่ภูเขาเย่หลิง เย่เฉินและคนอื่นๆได้เห็นทีมแห่ที่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในยามเช้าตรู่พระอาทิตย์กำลังส่องแสงเมื่อกระทบกับโลงศพสีดำสองโลงจึงทำให้ฉากนี้สะดุดสายตายิ่งนัก ทุกคนจึงรู้ดีว่าขบวนนี้จะต้องเป็นกลุ่มทหารวังมังกร จู่ๆสมาชิกตระกูลเย่ก็รู้สึกราวกับว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจและทุกคนก็กระสับกระส่ายไปมาอย่างประหม่า เย่เฉินมองดูขบวนแห่ศพที่เชิงเขาระยะไกล เมื่อเห็นภาพนี้การเยาะเย้ยที่มุมปากก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ในขณะนี้เย่เฉินถอนหายใจ ว่านโพจุนเอ๋ย ในที่สุดแกก็มาจนได้ ไม่ใช่แค่ฉันนะที่รอแกอย่างใจจดใจจ่อ ยังมีแม่ทัพเฉินจงเล่และผู้อุปถัมภ์ตระกูลว่าน ซูโชเตาก็รอแกอยู่เช่นกัน ทันทีที่คิดเรื่องนี้เย่เฉินก็พูดกับถังซื่อไห่ว่า พ่อบ้านถัง ถ่ายทอดคำสั่งของผมให้คุณลุงกับคุณอาทุกคน เปิดทางให้พวกเขาขึ้นมาและห้ามใครต่อต้าน รับทราบครับ ถังซื่อไห่วิทยุไปแจ้งในทันทีสั่งให้ทุกคนเปิดทางห้ามต่อต้าน แม้ว่าคนพวกนี้จะไม่กลัวความตายแต่ด้วยคำสั่งของเย่เฉิน ทุกคนจึงต้องปฏิบัติตาม ขบวนแห่วังมังกรกำลังมุ่งหน้าไปข้างหน้า เมื่อผ่านคนเหล่านี้พวกเขาเพียงแค่เหลือบมองเท่านั้น เมื่อเห็นว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้มีท่าทีต่อต้าน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่จริงจัง ต่างเดินไปที่สุสานบรรพบุรุษของตระกูลเย่ อย่างพร้อมเพรียงด้วยความฮึกเหิม ถนนขึ้นเขาเส้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ตระกูลเย่ลงทุนอย่างมากในการก่อสร้างสุสานภูเขาเย่หลิง ถนนทั้งสายกว้างและราบเรียบไม่มีหลุมมีบ่อและแม้แต่ซุปเปอร์คาร์ที่มีแชสซีต่ำหรือรถแต่งโหลดเตี้ยก็สามารถขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย ทำให้ขบวนแห่ศพของหน่วยทหารวังมังกรขึ้นไปบนภูเขาได้อย่างราบรื่น ว่านโพจุนก้าวไปข้างหน้านำทัพผ่านเข้าไปจนสุดทางอย่างอุกอาจและเดินตรงไปยังซุ้มประตูหินอ่อนสีขาวของสุสานบรรพบุรุษตระกูลเย่ บรรดานักรบวังมังกรที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี พวกเขาทั้งหมดเต็มไปด้วยรัศมีแห่งการสังหารแล้วในเวลานี้ ทุกคนเดินขบวนราวกับตัวเองเป็นทหารของเทพเจ้าผู้พิทักษ์กอดอาร์มี่ ทุกย่างก้าวช่างประณีตและทรงพลัง ยิ่งเข้ามาใกล้เท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งตกตะลึงมากขึ้นเท่านั้น ในขณะนี้พวกเขาเห็นคนตระกูลเย่200-300คนรวมตัวกันที่นี่ แต่ไม่มีใครสวมผ้ากระสอบเพื่อคุกเข่ารอแบบกตัญญูกตเวที สิ่งนี้ทำให้เขาโกรธจัดและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ลู่ฮาวเทียนที่อยู่ถัดจากเขาเห็นว่าไม่มีใครในตระกูลเย่สวมผ้ากระสอบและความกตัญญูกตเวที จึงเอ่ยถามว่านโพจุน นายท่านครับพวกมันไม่สวมชุดกตัญญูอีกทั้งยังไม่คุกเข่า สงสัยว่ามันไม่กลัวตายใช่ไหมครับ ว่านโพจุนเยาะเย้ย ไม่สำคัญหรอกในเมื่อพวกมันไม่ให้เกียรติต้อนรับเรา พวกเราจะทุบทำลายหลุมฝังศพของบรรพบุรุษตระกูลเย่ก่อน จากนั้นทุบกระดูกของเย่ฉางอิงให้เป็นเถ้าถ่าน แล้วฝังพ่อแม่ของฉันด้วยวิธีอันรุ่งโรจน์ จากนั้นสังหารตระกูลเย่ทีละคน บทที่ 3269 ในเวลานี้ซูเฉิงเฟิงขาของเขาแทบหักแล้วอีกทั้งยังเหนื่อยหอบ โพจุน ทำไม ตระกูลเย่ นี่แสดงว่า พวกมันยอมตายดีกว่ายอมแพ้ใช่ไหม ว่านโพจุนพูดอย่างดูถูกเหยียดหยามว่า หากเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะสนองความต้องการไปตายซะให้หมดเลยวันนี้ ท้ายที่สุดเขาเป็นผู้นำและเดินไปที่ซุ้มประตูของสุสาน ในเวลานี้เย่เฉินก็เดินไปรออยู่ใต้ซุ้มประตู สมาชิกตระกูลเย่ยกเว้นเย่จงชวนเย่เฉินและเย่ฉางซิ่วอาเล็กของเย่เฉินสมาชิกคนอื่นๆนอกนั้นไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าและพวกเขาทั้งหมดพยายามอย่างเต็มที่ที่จะค่อยๆถอยกลับในขณะที่คนอื่นๆมุ่งความสนใจไปที่ซุ้มประตู อย่างไรก็ตามบรรดาผู้ที่มาช่วยเย่เฉินต่างก็ยืนเคียงข้าง เย่เฉินแม้แต่สาวสวยสองสามคนก็ไม่กลัว ซูจื้อหยูจำได้ทันทีว่าชายชราในขบวนของฝ่ายตรงข้ามคือซูเฉิงเฟิง ปู่ของเธอจึงพลั้งปากด้วยความประหลาดใจ คุณปู่คุณ ทำไม ซูเฉิงเฟิงไม่เคยนึกฝันว่าหลานสาวของตัวเองจะอยู่ที่นี่ เมื่อมองลงไปที่เสื้อคลุมกตัญญูที่เขาสวมอยู่ เขารู้สึกว่าหน้าแก่ๆของเขาร้อนเผาที่ใบหน้าทันที ในใจก็คิดอยากจะถอดเสื้อกระสอบแล้ววิ่งเข้าไปหลบในกลุ่ม เมื่อเขากำลังเขินอายทันใดนั้นเขาก็เห็นตู้ไห่ชิงถัดจากซูจื้อหยู เมื่อเห็นตู้ไห่ชิงรู้สึกประหลาดใจ และในขณะเดียวกันเขาก็กลัวว่าสองแม่ลูกนั้นจะสมเพชตัวเอง จึงพยายามหลีกเลี่ยงสายตาสองแม่ลูกคู่นี้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พบคนที่คุ้นเคยในกลุ่มฝูงชนที่ทำให้เขาต้องตกใจมากกว่าเดิม เธอคือหลานสาวอีกคนซูรัวลี่ ในเวลานี้ซูเฉิงเฟิงรู้สึกตกใจมาก ซูรัวลี่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นไปได้ยังไง แล้วเหอหงเซิง บ้าฉิบหาย ทำไมตระกูลเหอถึงมาช่วยตระกูลเย่ ซูเฉิงเฟิงรู้สึกโกรธในหัวใจทันที หลังจากคิดเกี่ยวกับมันเขาก็คิดกับตัวเองว่า ตระกูลเหอพวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของวังมังกรแน่นอน ในขณะนี้เย่จงชวนรู้สึกเหม็นขี้หน้ามากเมื่อเห็นซูเฉิงเฟิง เขาอดไม่ได้ที่จะพูดว่า โอ้ฉันจ้องดูตั้งนานคลับคล้ายคลับคลานึกว่าใคร ที่แท้กลายเป็นตาแก่ซูนี่เอง เฮ้ แก่จนจะลงลงแล้วแต่งกายชุดกระสอบไปกตัญญูใคร พ่อกับแม่แกตายหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อฉันรู้แล้วพอดีมีพ่อทูนหัวใหม่ใช่ไหม ใบหน้าของซูเฉิงเฟิงลุกเป็นไฟทันทีเมื่อได้ยินสิ่งนี้ และเขาก็โพล่งออกมา เย่จงชวนไอ้หมาแก่ จะตายอยู่แล้วยังมาปากดีอีก ถ้าไม่รีบคุกเข่าขอความเมตตา ระวังหลุมฝังศพบรรพบุรุษของตระกูลเย่จะถูกทำลาย เย่จงชวนพูดอย่างเคร่งขรึม ซูเฉิงเฟิงไอ้จิ้งจอกเฒ่า แก่จวนจะลงโลงอยู่แล้ว ยังไปใส่ผ้ากระสอบสร้างความกตัญญูให้กับศพคนรับใช้ มันช่างไร้ยางอายสิ้นดี ฉันเย่จงชวนถึงตายฉันก็ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีเหมือนแกหรอก ซูเฉิงเฟิงโกรธมาก ไอ้เย่จงชวนวันนี้ฉันขอเตือนแกกรุณาสวดมนต์อ้อนวอนก่อนที่ศักดิ์ศรีและชีวิตของพวกมึงจะไม่เหลือรอดในวันนี้ ในเวลานี้ว่านโพจุนเดินไปข้างหน้าห่างจากเย่เฉิน3 เมตร เขามองไปที่เย่เฉินและคนอื่นๆพลางพูดอย่างเย็นชาด้วยท่าทางที่ขบขันว่า ถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานฉันบอกลูกน้องให้พวกแกสวมผ้ากระสอบและความกตัญญูกตเวทีในวันนี้ และคุกเข่าทักทายโลงศพของพ่อแม่ฉันไม่คิดว่าจะไม่มีใครทำดูเหมือนคงจะไม่มีใครกลัวความตายใช่ไหม เย่เฉินหัวเราะเบาๆในเวลานี้ ฉันไม่รู้ว่าคนอื่นกลัวความตายหรือเปล่า ฉันรู้แค่ว่าฉันไม่ได้กลัวเลยแม้เพียงนิด ในเวลานี้สมาชิกตระกูลเย่ส่วนใหญ่กังวลแทบตาย เย่ฉางกงถึงกับกระซิบบอกเย่เฟิงว่า เร็วเข้า ย่องไปเงียบๆแล้วเอาชุดมาเผื่อฉันด้วย เย่เฟิง พยักหน้าอย่างเร่งรีบก้าวถอยหลังเบาๆราวกับแมวตัวหนึ่ง จากนั้นหยิบเสื้อคลุมผ้ากระสอบสองชุดออกจากกองสิ่งของในพิธีบูชาบรรพบุรุษ และม้วนๆยัดมันเข้าไปในเสื้อด้านหน้า ทันทีราวกับขโมย สิ่งที่เขานึกไม่ถึงก็คือเย่หาวก็ลื้อหาและหยิบเสื้อกตัญญูจากใต้กล่องวัสดุ แล้วม้วนๆยัดเข้าไปในเสื้อด้านหน้าเหมือนผู้หญิงตั้งครรภ์4 เดือน ทั้งสองมองหน้ากันทั้งคู่เห็นความประหลาดใจในดวงตาของกันและกัน และคาดเดาเจตนาของกันและกันจากนั้นทั้งสองก็สะบัดหน้าเชอะและหันหัวย่องๆเข้าไปในกลุ่มชนเหมือนเดิม บทที่ 3270 ทันทีหลังจากนั้นสมาชิกในครอบครัวของเย่ฉางกงและเย่ฉางหยุนต่างก็มีชุดกตัญญูและทุกคนม้วนชุดกตัญญูไว้ในเสื้อด้านหน้าของพวกเขา และเมื่อจังหวะหรือสถานการณ์ไม่เหมาะสมพวกเขาจะแปลงร่างทันที ที่ด้านหน้าเย่เฉินไม่ได้ตอบคำถามของว่านโพจุนเพียงแค่มองไปที่ว่านโพจุนขึ้นและลงเพื่อประเมินความแข็งแกร่งโดยรวมของบุคคล นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นว่านโพจุน ต้องบอกว่าไอ้หมอนี่เป็นฆาตกรชัดๆ จากการมองในแว็บแรกเขาได้ฝึกฝนการต่อสู้ที่แท้จริงมาหลายปี ยิ่งไปกว่านั้นฐานการฝึกฝนของเขาแข็งแกร่งมากและเส้นลมปราณพิเศษทั้ง8ได้ถูกเปิดออกโดยสมบูรณ์ ไม่แปลกเลยที่มันเย่อหยิ่งจองหอง ในด้านศิลปะการต่อสู้ว่านโพจุนคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เย่เฉินเคยพบมาจริงๆ อย่างไรก็ตามในสายตาของเย่เฉินแม้แต่นักรบระดับ8ดาวอย่างว่านโพจุนก็ยังเป็นเพียงแค่เศษสวะ หากปราศจากพลังงานทางจิตวิญญาณเพียงแค่อาศัย
แปลและเรียบเรียงโดยแอดมินช่องนานาสาระ by GF Army
ความแข็งแกร่งพลังภายใน แม้ว่าเส้นลมปราณพิเศษทั้ง8จะถูกเปิดออกเช่นกัน แต่พลังภายในทั้งหมดของเย่เฉินได้เชื่อมโยงกันกับพลังงานแห่งจักรวาลสมบูรณ์แบบ 100% ความลับของจักรวาลมีอยู่ในคัมภีร์เก้าเสวียนเทียนอันลึกซึ้ง ตามบันทึกศิลปะการต่อสู้กำลังภายในที่เปิดเส้นลมปราณทั้ง8ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของวิชาศิลปะการต่อสู้ เป็นเพียงขั้นตอนเล็กๆของศิลปะการต่อสู้แบบจีนโบราณเท่านั้น ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบจีนโบราณ เป็นวิธีการฝึกฝนสะสมขั้นตอนต่างๆให้ลึกซึ้ง เปรียบเสมือนการสะสมของชั้นหินแร่ต่างๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วกำลังภายในเป็นมากกว่านั้น ซึ่งประกอบด้วยความลับของจักรวาลมากมาย แม้ว่านโพจุนเส้นลมปราณทั้ง8จะเปิดอย่างสมบูรณ์ 100% แต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตของศิลปะการป้องกันตัวแบบโบราณ ซึ่งถือว่าไม่ใช่ความลับของจักรวาล หากจะกล่าวอีกนัยหนึ่งแบบง่ายๆเทคนิคนี้จะมีอยู่ในคัมภีร์การฝึกของปรมาจารย์บางท่านที่สันโดษ อย่างเช่นตระกูลเหอ พวกเขามีตำราแต่เนื่องจากมันไม่สมบูรณ์ ดีที่สุดก็คือ1ใน4ตระกูลของประเทศเท่านั้น นอกจากที่กล่าวมาข้างต้นยังมีเบื้องหลังของอาณาจักรที่เป็นความลับทางสวรรค์และโลกอีกมากมาย ดังคำกล่าวที่ว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า หากจะเปรียบว่านโพจุงเป็นนักเรียน เขาเป็นเพียงคนเดียวที่มีผลการเรียนดีที่สุดในชั้นอนุบาล แต่ถ้ารุ่นพี่ที่อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1 เมื่อเผชิญหน้าจะสามารถบดขยี้เขาได้ในทุกทิศทาง ไม่ต้องพูดถึงรุ่นพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 หรือมัธยมศึกษาปีที่6 และแม้แต่มหาวิทยาลัยที่อยู่เบื้องหลังอีก นี่คือโลกของการเป็นนักศิลปะการต่อสู้ ในเวลานี้ว่านโพจุนพบว่าเย่เฉินกำลังพิจารณาตัวเอง และเขาก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่เย่เฉินเช่นกัน เขาเห็นว่าเย่เฉินเป็นเพียงนักปราชญ์ที่ดูฉลาดและอ่อนแอ และดูเหมือนว่าเขาไม่มีการฝึกหัดใดๆ และเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจพลางพูดกับตัวเองว่า ฉันจงใจไม่ซ่อนออร่าสังหารแม้เพียงนิด แม้แต่คนธรรมดาที่ไม่ได้ฝึกศิลปะการต่อสู้ก็ยังไม่กล้าสบตาฉัน ไอ้หมอนี่กล้าดียังไงมามองหน้าฉันขึ้นลงจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นแค่ลูกวัวแรกเกิดที่ไม่รู้จักเสือ ทันใดนั้น เขาก็มองดูผู้คนมากมายรอบๆเย่เฉินและพบว่ามีคนสองคนที่คล้ายจะเป็นนักรบ6หรือ7ดาว และในเวลาเดียวกันก็มีนักรบ3ดาวและ4ดาวด้วย ดังนั้นเขาจึงแสยะยิ้มที่มุมปากแล้วพูดอย่างเย็นชาว่า ไม่อยากรู้ว่าทำไมตระกูลเย่ถึงมีความสามารถกล้าโอหัง กลับกลายเป็นว่าบรรดาผู้ที่มาช่วยไม่คิดว่าจะมีนักรบ4ดาวถึง2คนที่มีความแข็งแกร่ง ส่วนอีกกลุ่มค่อนข้างจะเป็นนักรบจากประเภทพวกต่างดาว นับประเภทแบบลอบกัดผู้อื่นประมาณนี้ ถ้ามองไม่ผิดน่าจะเป็นนินจาจากญี่ปุ่นถูกต้องไหม ทันทีที่ว่านโพจุนพูดแบบนี้การแสดงออกของเหอหงเซิงและอิโตะ นานาโกะก็ดูสะดุ้งนิดหน่อย เหอหงเซิงไม่คาดคิดมาก่อนว่าอีกฝ่ายจะมองทะลุถึงฝีมือตนเองได้ในพริบตา และอิโตะนานาโกะไม่คิดว่าว่านโพจุนจะมองออกว่าเธอพานินจามาด้วยเพียงแค่ตาเปล่า ยิ่งไปกว่านั้นในหมู่นินจาทั้งหมดจะมีหัวหน้านินจาสองคนที่มีอันดับสูงสุด จากความแข็งแกร่งของว่านโพจุนคงไม่ธรรมดาซะแล้ว อย่างไรก็ตามในเวลานี้ว่านโพจุนนึกไม่ถึงว่าเย่เฉินจะหัวเราะเบาๆและพูดอย่างเฉยเมย เฮ้ พ่อหนุ่มน้อย ขอโทษว่ะ แกเดาผิด ฉันไม่ต้องการขอความช่วยเหลือใดๆจากพวกเขาทั้งนั้นแค่จัดการกับไอ้เศษสวะอย่างแกกังฟูแมวสามขาใช่ไหม คนกลุ่มนี้ทั้งหมดพวกเขามีน้ำใจมาช่วยฉัน แต่ทว่า พวกเขาเป็นแค่ผู้ชมเฉยๆ เพื่อรอดูว่าฉันจะสั่งสอนคนอย่างแกยังไง ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน